กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของมงคลขาจรปะทะจ๊อดขาเยอะกันเพื่อน มงคลเองนะเป็นนักเลงพลัดถิ่นนะไปทำมาหากินอยู่ถิ่นอื่น แต่เขามีความกลางความเก๋าพกความมั่นหน้ามั่นโหนกไปด้วย มักจะไปเปิดเพลงเสียงดัง มักจะไปโวยวายอยู่ในซอย ชาวบ้านร้านตลาดเอือมละอา แต่ไม่ค่อยมีใครหัวซาเขาวันดีคืนดีมงคลก็ไปไล่ตีจอร์ดจอร์ดเองเป็นเพียงคนธรรมดาแต่เขาเป็นเจ้าถิ่นเจ้าที่ มีคนนับหน้าถือตาวัยรุ่นในพื้นที่ก็เลยมาช่วยห้ามมาช่วยบอก บอกว่าอย่าตีนะจอร์ดบอกว่าอย่าตีนะจอร์ดตรงนี้เองมงคลไม่เชื่อ มงคลก็ยังคงตีคงกระทืบจอร์ดอยู่อย่างนั้น สุดท้ายท้ายสุดนะวัยรุ่นในพื้นที่เขาไม่ยอมจากต่อยกันสองคนจากใส่เดียวๆกันกลายเป็น ยี่สิบ สามสิบ ลุมหนึ่งตัวของมงคลหนีเอาชีวิตเกือบไม่รอด มงคลถูกยำเละมงคลถูกยำรวมมีแต่ตีนล้วนๆไม่มีอย่างอื่นมาปนใครเห็นก็ว่าตายแต่เขาไม่ตายยังมีลมหายใจอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของมงคลนักเลงขาจรกับน้าจอร์ดนักเลงขาเยอะให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในซอยสุขสวัสดิ์ห้าสิบเก้า ซอยวัดแคตำบลปากคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ในซอยแห่งนี้นะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ามงคลพานสาอายุ สี่สิบแปด ปี ชื่อเล่นว่าเค ผมขอเรียกเขาว่าเคเรียกสั้นๆแล้วกันกันเพื่อนนาเคเองนะแกไม่ใช่คนที่นี่กันเพื่อน แกไม่ใช่เจ้าถิ่นเจ้าที่แกเป็นคนพลัดถิ่นมาติดสาวอยู่ที่นี่กันเพื่อน มาช่วยสาวขายของมาอยู่ในร้านค้าของสาว แล้วก็ช่วยเขาขายไปเรื่อยๆอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆ ตัวของนาเคเองนะตกเย็นมาแกจะนั่งกินเหล้านั่งดื่มเบียร์นั่งสังสรรค์เปิดบลูทูธลำโพงเบาๆเคล้าเสียงเพลงนั่งเล่นอยู่หน้าร้าน เวลาแกได้ที่เวลาแกติดเครื่องแกก็จะโวยวายเสียงดังคนเดินผ่านไปผ่านมาแกก็จะด่าเล่นๆชอบโชว์กลางโชว์เก๋าถอดเสื้อโชว์ลายโวยวายเสียงดังเป็นพวกสดหน้าเข่งนักเลงหน้ากล้องกันเพื่อน คนอยู่เยอะแกก็แสดงเยอะคนอยู่น้อยแกก็นั่งกินเงียบๆพอคนเดินผ่านไปผ่านมาแกก็แสดงกล้ามดากแกก็โชว์กล้ามดากให้เขาดู ว่ากูนี่แน่ว่ากูนี่เก่งว่ากูนี่เจ๋งเป็นนักเลงตัวจริงนี่คือพฤติกรรมของนาเคที่แกทำอยู่ทุกวันกันเพื่อน จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลา สองทุ่มนะเคเองแกก็ทำเหมือนเดิมนั่นก็คือการเปิดเพลงแล้วก็นั่งกินเบียร์อยู่บริเวณร้านค้าที่แกมาช่วยขายของที่แกมาติดสาวกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งแกชื่อว่าจอร์จชื่อจริงๆของแกก็คือจอร์จนามสกุลศรีเอี่ยมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ผมขอเรียกแกว่าน้าจอร์จแล้วกันกันเพื่อนน้าจอร์จเองนะแกเป็นชาวบ้านร้านตลาดเป็นเจ้าถิ่นเจ้าที่ที่อยู่ในซอยวัดแคมานานแกเปิดร้านอยู่ข้างๆร้านน้าเคกันเพื่อน แกเองก็ขายของเช่นเดียวกัน ในวันที่เกิดเหตุนะแกได้เข็นรถผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าป้าตุ้ยกันเพื่อนป้าตุ้ยเองเป็นลูกค้าของน้าจอร์จกันเพื่อนขี่รถมาซื้อของที่ร้านน้าจอร์จแล้วน้าจอร์จบอกว่าขยับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่ร้านไอ้เคก็ได้จอดแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก ตัวของป้าตุ้ยก็เลยขยับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่ร้านของน้าเคกันเพื่อน น้าเคเองแกก็นั่งกินนั่งดื่มอยู่พอเห็นรถป้าตุ้ยมาจอดแกก็เลยไม่พอใจเดินมาต่อว่าป้าตุ้ยกันเพื่อนบอกอย่ามาจอดบังหน้าร้านบอกไปจอดไกลๆอย่ามาเกะกะส้นตีนแถวนี้ตรงนี้เองไว้สำหรับลูกค้าเท่านั้นตัวของป้าตุ้ยถึงกับยืนงงกันเพื่อนไอ้ยะไอ้เคมันกินอะไรมาวันนี้มันเดือดเหลือเกินตัวของป้าตุ้ยก็เลยขยับรถไปกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองนะครับน้าจอร์ดเองเห็นท่าไม่ดีเห็นว่ามันจะบานปลายน้าจอร์ดก็เลยเดินมาตบบ่าน้าเคเบาๆบอกว่าใจเย็นๆไอ้เคเองอย่าใจร้อนนี่มันเป็นผู้หญิงเองจะทำอย่างนี้ไม่ได้เองจะด่าเขาทำไมตัวของน้าเคก็เลยบอกว่ามึงจะเอากับกูไหมตัวของน้าจอร์ดบอกว่าได้เลยเรามาบวกกันหลังจากนั้นนะตัวของน้าเคกับน้าจอร์ดก็แลกหมัดกันกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองนะตัวของน้าจอร์ดสู้ไม่ได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาอายุเยอะกว่าเขาอายุห้าสิบเจ็ดส่วนตัวของน้าเคอายุสี่สิบแปดแล้วก็ตัวใหญ่กันเพื่อนพอแลกกันอยู่สักพักพอปั้มกันอยู่สักพักตัวของน้าเคเองได้จังหวะกระแทกหมัดไปที่ใบหน้าของน้าจอร์ดทำให้น้าจอร์ดถึงกับเซถลาตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ล้มลงบริเวณหน้าร้านค้าของตัวเองจังหวะนั้นน้าเคไม่รอช้ากันเพื่อนวิ่งปีเข้าไปกระแทกไปอีกหลายหมัดกันเพื่อนน้าจอร์ดเองบอกว่าเห็นดาววิงวิงกันเลยทีเดียวถึงกับหัวสั่นถึงกับหัวคลอนตัวของน้าเคเองพยายามวิ่งไปหาก้อนอิฐกันเพื่อนเอามาทุบน้าจอร์ดเพิ่มอีกในจังหวะนั้นเองมันเป็นจังหวะนาทีชีวิตตัวของน้าจอร์ดกำลังเสียหลักกำลังพลาดท่าเดชะบุญยังดีโชคยังช่วยมีวัยรุ่นแถวนั้นเขาเห็นเขาก็เลยวิ่งมาห้ามบอกนะเคนะเคอย่าทำนะจอร์ดปล่อยไปปล่อยไปอย่าทำกันเลยเป็นคนรู้จักกันแท้ๆมาตีกันทำไมตัวของน้าเคเองเมื่อเห็นวัยรุ่นเข้ามาห้ามเขาก็ไม่พอใจบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับมึงตรงนี้เองเป็นเรื่องของกูกับไอ้จอร์ดกันเพื่อนหลังจากนั้นนะน้าเคเองก็มีเรื่องมีราวกับวัยรุ่นต่อไปอีกกันเพื่อนเป็นความอิลุงตุงนางแล้วตอนนี้ตัวของวัยรุ่นเข้ามาห้ามดีๆแต่น้าเคไม่ยอมกันเพื่อนมีการประทะคารมกันมีการด่ากันไม่นานนักน้าเคตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านกันเพื่อนแล้วก็ไปคว้ามีดดาบยาวประมาณหนึ่งเมตรกันเพื่อนเป็นมีดดาบมีดฟ้าที่เขาใช้ในร้านค้าเอามาไล่ฟันวัยรุ่นกันเพื่อนวัยรุ่นที่เข้ามาห้ามตรงนี้เองก็ไม่สามารถทานทนได้เนื่องจากว่าน้าเคมีอาวุธมากันประมาณ สามสี่ คนก็วิ่งหนีกันป่าราบน้าเคได้จังหวะน้าเคได้โอกาสถอดเสื้อแล้วก็วิ่งไล่ฟันวัยรุ่นด้วยความสนุกสนานวัยรุ่นก็วิ่งหนีตายกันเพื่อนร้องกระจองงองแงโอ้ยโอ้ยน้าเคทำอะไรผมเนี่ยโอ้ยโอ้ยน้าเคทำอะไรผมนี่ตัวของน้าเคเองก็ถือว่าตัวเองได้เปรียบมีอาวุธก็วิ่งไล่ไปเรื่อยๆวัยรุ่นก็แตกฮือไปกันเพื่อนหลังจากวัยรุ่นสลายตัวหลังจากวัยรุ่นแตกฮือไปตัวของน้าเคเองแกก็เดินร่ายรำกลับมาที่ร้านเหมือนประกาศชัยชนะเหมือนออกรบสงครามเวียดนามประมาณนั้นกันเพื่อนตัวของน้าเคมีการยกมือร่ายรำเป็นจังหวะเสียงเพลงที่แกเปิดไว้ แล้วก็เดินเข้ามานั่งกินเบียร์ที่ร้านต่อกันเพื่อนเหมือนว่าเรื่องราวมันจะจบแต่มันยังไม่จบกันเพื่อนความอิรุงตุงนังในครั้งนี้แบบสุดๆหลังจากนั้นไม่นานนะวัยรุ่นก็มากันประมาณสิบคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาประมาณ สามสี่ คันมาพูดมาคุยมาที่ร้านของน้าเคอยากจะถามน้าเคว่าไปไล่ฟันเขาทำไมตัวของน้าเคเองนะแกยังอยู่ในอารมณ์ขึ้นแกยังมีอารมณ์โมโหอยู่พอเห็นวัยรุ่นมาแทนที่จะเจรจาดีๆแกก็คว้าอีดาบไล่ฟันอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนวัยรุ่นเองนะถึงกับวิ่งหนีตายอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนบางคนเองนะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ทันก็จอดรถไว้แล้วก็วิ่งหนีไปกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของน้าเคได้ใจกันเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นที่จอดทิ้งไว้ไล่ฟันวัยรุ่นอีกหนึ่งทีเป็นการไล่ล่าเป็นการไล่ฟันกันเพื่อนเอารถมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นที่จอดทิ้งไว้ไล่ฟันวัยรุ่นอีกหนึ่งทีแผลนี้มันสุดยอดจริงๆกันเพื่อนน้าเคเองประกาศชัยชนะไล่ฟันวัยรุ่นกระเจิงไปอีกรอบหนึ่งกันเพื่อนหลังจากนั้นนะน้าเคเองแกก็เดินกลับมาที่ร้านกันเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ฟันอยู่นานสองนานวัยรุ่นก็แตกฮือไปอีกรอบหนึ่งกันเพื่อนน้าเคเองแกก็เดินร่ายรำเดินสายกลับมาที่ร้านเหมือนเก่าเหมือนเคยในจังหวะที่แกกำลังเดินหันหลังให้กับวัยรุ่นกลุ่มนี้อยู่แกยังไม่ทันสังเกตแกยังไม่ทันระวังตัววัยรุ่นกลุ่มนี้มากันอีกหนึ่งรอบคราวนี้มาประมาณยี่สิบคนกันเพื่อนขี่รถมาเบาๆขี่รถมาเรื่อยๆนะเคเองแกยังไม่ทันระวังตัวของวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ลงมาพร้อมกับอาวุธไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นมีดแล้วก็มาไล่ฟันน้าเคกันเพื่อนน้าเคเองแกหันกลับไปเจอมีดแบบเต็มๆเจอขวดแบบเต็มๆบางคนก็เป็นไม้กันเพื่อนคิดจะบวกคิดจะแลกมันไม่ทันซะแล้วหันหลังไปก็เจอเลยไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นขวดตรงนี้เองประเคนมาที่ร่างของน้าเคบางคนได้เหล็กแป๊บบางคนได้ไม้บางคนได้ที่ตักฝุ่นตีมาที่ร่างของน้าเคแบบเต็มๆกันเพื่อนตัวของน้าเคเองนะถูกประเคนหมัดเท้าเข่าศอกรวมถึงอาวุธต่างๆไปที่ร่างของแกตัวของแกทานทนไม่ไหวถึงกับเซตุปัตตุเป๋ล้มลงอยู่กลางทางหลังจากนั้นวัยรุ่นประมาณยี่สิบคนก็ประเคนอาวุธใส่แกกันเพื่อนไม่ต้องพูดไม่ต้องสืบไม่ต้องถามกันเพื่อนตัวของน้าเคเป็นที่รองรับสหบาทาเป็นที่รองรับอาวุธไปเป็นที่เรียบร้อยได้ยินแต่เสียงดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะได้ยินแต่เสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงนี้เองไม่ใช่ขนมตุ๊บตับแต่เป็นตีนล้วนๆที่ประเคนให้กับน้าเคกันเพื่อนน้าเคเองได้แต่ร้องโอดครวญกันเพื่อนโอ้ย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 ตีกูทำไมตีกูทำไมพูดกันดีๆแต่ตรงนั้นเองมันไม่ทันกันเพื่อนเนื่องจากว่าวัยรุ่นกำลังหัวเสียวัยรุ่นกำลังหัวร้อนไล่ฟันเขาไปสองรอบเขาก็เลยไม่ยอมกันเพื่อนหลังจากนั้นนะภาพของน้าเคก็ตัดไปกันเพื่อนถูกกระทืบถูกลุมยำใหญ่ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ชาวบ้านเขาสงสารเขาก็เลยมาห้ามไว้ปล่อยไปนานๆน้าเคมีสิทธิ์ตายกันเพื่อนหลังจากนั้นนะวัยรุ่นที่ลุมกระทืบน้าเคก็แยกย้ายกันไปกันเพื่อนส่วนตัวน้าเคเองนับนั่งพักอยู่นานสองนานแกก็ได้สติเดินตุปัดตุเป๋เซถลาเข้าไปในร้านค้ากันเพื่อนแกก็ไปนั่งซึมๆนั่งอาบเลือดอยู่ภายในร้านค้ากันเพื่อน ไม่นานนักนะครับก็มีพลเมืองดีโทรแจ้งกู้ภัยเข้ามากันเพื่อน พอกู้ภัยเข้ามาแทนที่น้าเคแกจะสำนึกแทนที่น้าเคแกจะสลด ปรากฏว่าแกไปโวยวายให้กู้ภัยอีกกันเพื่อน ดิ้นทุรนทุรายโวยวายให้กู้ภัยไม่อยากจะทำแผลไม่อยากจะรักษา บอกว่าแผลแค่นี้อยู่ไกลหัวใจกันเพื่อน ในขณะที่แกอาบเลือดในขณะที่ตัวแกเต็มไปด้วยบาดแผลแกยังปากสดปากดีตามสไตล์ของน้าเคโวยวายให้กู้ภัยดิ้นทุรนทุรายลงไปกับพื้น เหมือนเด็กร้องไห้กระจองงองแงอยากจะกินนมแม่อยากจะได้ขนมกันเพื่อน กู้ภัยเองก็เลยตบบ่าเบาๆโดนแผลแกแกร้องโอ้จะตบทำไมกูเจ็บนะเนี่ยไม่ใช่นะหยอกหยอกกู้ภัยเองก็เลยบอกว่าไปรักษาตัวก่อนปล่อยไว้นานๆเดี๋ยวเลือดไหลออกหมดตัวของแกจะตาย สุดท้ายท้ายสุดนะคนในร้านค้าที่แกไปช่วยขายของ เขาก็ช่วยพูดช่วยคุยแล้วก็เอาแกไปรักษาตัวกันเพื่อน นี่ก็คือจุดจบของน้าเคกันเพื่อนนักเลงขาจรไปเจอนักเลงขาเยอะ แกก็เลยอ่วมอรไทยไปในแผลนี้กันเพื่อน เรื่องราวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะจบแบบไหนใครผิดใครถูกไปว่ากันอีกที เพราะตอนนี้นะเคแกนอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ที่โรงพยาบาลแกจะแก้คืนหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่สำหรับแผลนี้นะเคคงเข็ดไปอีกนานกันเพื่อน แรกๆติดห้าวหลังๆติดเตียงใครเห็นก็ว่าตายแต่แกยังไม่ตายกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม